สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ ผมเอฟธัญนพกลับมาพบเจอเหมือนเช่นเคยนะครับใน Bangkok at School รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องราวดีๆ ที่เกี่ยวกับการศึกษา และการเรียนรู้ที่หลากหลายของน้องๆนักเรียน ในโรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานครนั่นเองครับคุณผู้ชมครับโครงการเสริมสร้างศักยภาพของเด็กและเยาวชน เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดี เป็นโครงการตามแนวพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีครับที่ต้องการที่จะส่งเสริมให้เด็กและเยาวชน ได้มีโอกาสในการส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพของตัวเอง รวมถึงมีคุณภาพชีวิตที่ดี และใช้ชีวิตภายใต้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงครับ ดังนั้นทางกรุงเทพมหานครจึงได้น้อมนำเอาโครงการดังกล่าวครับมาส่งต่อให้กับน้องๆนักเรียน ในโรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานคร และวันนี้ครับผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่สถานศึกษาโรงเรียนวัดบึงทองหลางครับ เราจะไปติดตามดูกันว่าโรงเรียนแห่งนี้ได้นำโครงการดังกล่าวนะครับมาสานต่อให้กับเด็กนักเรียนอย่างไรกันบ้างครับ และจากผลการดำเนินโครงการเสริมสร้างศักยภาพของเด็กและเยาวชน เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีมาอย่างต่อเนื่อง ของโรงเรียนในสังกัดกรุงเทพมหานคร จะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยครับว่าเด็กนักเรียนในสังกัดกรุงเทพมหานคร มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปติดตามกันที่สถานศึกษาโรงเรียนวัดบึงทองหลางครับ และตอนนี้นะครับเรามาอยู่กับผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนวัดบึงทองหลางครับผู้อำนวยการณภัสวรรณทัศนานชลีนั่นเองครับสวัสดีครับผอครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผอครับก่อนอื่นต้องเรียนถามผอก่อนเลยครับว่าวัตถุประสงค์ที่ทางโรงเรียนเข้าร่วมโครงการสหกรณ์ในโรงเรียนตามพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา
ค่ะ ค่ะ
สยามบรมราชกุมารีคืออะไรครับ
ค่ะ คือเราจะจัดประสบการณ์ให้กับนักเรียนนะคะ
ครับ
ประสบการณ์ที่ว่านี้เป็นประสบการณ์ที่เขาจะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ โรงเรียนเนี่ยก็น้อมนำเอาพระราชดำรัสของพระองค์ท่านน่ะในเรื่องของเอ่อความพอเพียง
ครับ
ในเรื่องของเอ่อการใช้ปัญญาในการแก้ปัญหาชีวิตของเขาทั้งด้านการเรียนทั้งด้านในชีวิตประจำวันและนำกลับไปใช้ที่บ้านได้นะคะการจัดการเรียนการสอนเนี่ยนะคะ
ครับผม
นอกจากจะใช้ในห้องเรียนแล้วเนี่ยเราก็ยังใช้สถานที่ภายในโรงเรียนทั้งหมด
ครับ เป็นกิจกรรมนอกห้องเรียน
นะคะ ใช่เป็นกิจกรรมนอกห้องเรียนนะคะเอ่อสิ่งหนึ่งที่
ครับ ครับ
คิดว่าได้ผลและนักเรียนนำไปใช้ได้เป็นอย่างดีในสังคมทุกวันนี้นะคะ คือว่าเรื่องของเอ่อการที่เขาได้มาปฏิบัติจริงด้วยตนเอง เช่น นักเรียนเนี่ยมีการมาออมทรัพย์
ครับผมเป็นสหกรณ์ออมทรัพย์นะครับ
นะคะ เป็นสหกรณ์ออมทรัพย์
ครับ
นักเรียนเนี่ยได้มี ฝึกปฏิบัติในการเข้าร้านค้าสหกรณ์
ครับผม
ได้ไปซื้อของด้วยตนเอง
เด็กๆนักเรียนก็อยู่ในกรอบอย่างมีความสุข
ใช่ใช่ค่ะ
นะครับโดยผ่านกิจกรรมที่ทางโรงเรียนจัดขึ้นมานะครับ
ใช่ค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณผอ.มากๆเลยนะครับ ที่เปิดโอกาสนะครับให้ผมพาคุณผู้ชมมาดูเด็กๆในโรงเรียนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ว่าพวกเขานั้นมีความเปลี่ยนแปลงนะครับ แล้วก็พัฒนาศักยภาพของตัวเองได้มากขนาดไหน
ค่ะ
ว่าแต่ว่าต้องมีคุณครูใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่
ที่จะคอยดูแลเด็กๆเหล่านี้
น่าจะไปพบกับคุณครูนะคะ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวจะต้องไปพบกับคุณครูแล้วครับผอ.
ค่ะ
ขอบคุณผอ.มากเลยนะครับ
ค่ะค่ะยินดีค่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปพบเจอกับคุณครูคนเก่งกันครับว่าคุณครูนั้นจะมีเทคนิคนะครับและมีวิธีการอย่างไรในการนะครับสอนให้เด็กๆนั้นรู้จักกับคำว่าเศรษฐกิจพอเพียงครับ คุณผู้ชมครับข้างๆผมนะครับคือคุณครูขวัญใจครับคุณครูคนเก่งของน้องๆนักเรียนที่นี่นะครับที่จะคอยส่งเสริมนะครับและให้ความรู้เด็กๆในส่วนของโครงการเสริมสร้างศักยภาพนะครับของเด็กและเยาวชนเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีนั่นเองครับสวัสดีครับคุณครูขวัญใจครับ
สวัสดีค่ะ
ครับคุณครูครับต้องถามก่อนเลยครับว่าคุณครูมีเทคนิคนะครับหรือว่าวิธีการในการเอาหัวใจหลักของโครงการนี้ไปสู่การเรียนการสอนยังไงบ้างครับ
ค่ะ อ๋อ โครงการนี้นะคะ เราได้ใช้บูรณาการเข้ากับในหลักสูตรนะคะ
ครับ
ปกติในหลักสูตรเราก็มีการเรียนการสอนเรื่องสหกรณ์อยู่แล้ว แล้วก็บูรณาการเข้าไป
ครับ
พอมีการเรียนการสอนเราก็เน้นให้เด็กได้ฝึกปฏิบัติจริงค่ะ โดยใช้ให้เด็กลงมาศึกษาแหล่งเรียนรู้ที่นี่
อืม
ที่นี่ก็จะกลายเป็นแหล่งเรียนรู้ของเด็กๆไปด้วย
ครับ ครับที่นี่คือสหกรณ์ร้านค้าของโรงเรียน
ค่ะค่ะ
ครับผมครับ
แล้วในร้านค้าเด็กก็ได้ฝึกปฏิบัติจริง
อืม
ซึ่งเด็กก็จะได้เป็นการเรียนรู้ที่ยั่งยืน เด็กจะจำได้
ครับ
โดยมีคุณครูเป็นที่ปรึกษานะคะ
ครับผม
เอ่อ ร้านค้าของเราเนี่ยจะไม่มีคุณครูปฏิบัติหน้าที่ มีแค่เป็นคุณครูเป็นที่ปรึกษาเท่านั้นเองค่ะ
อื ม ครับคือเด็กๆเขาก็บริหารจัดการกันเอง
ค่ะค่ะ
สงสัยอะไรก็ถึงค่อยมาถามคุณครู
ค่ะ
ในส่วนของกิจกรรมต่างๆที่โรงเรียนจัดขึ้นมามีอะไรบ้างครับ
มีกิจกรรมการเกษตรเพื่อการเรียนรู้ค่ะ กิจกรรมส่งเสริมอาหารกลางวันและเฝ้าระวังภาวะโภชนาการ
ครับ
กิจกรรมส่งเสริมการออกกำลังกายและกีฬา รวมทั้งกิจกรรมสหกรณ์นักเรียนโรงเรียนวัดบึงทองหลางเนี่ยแหละค่ะ
อืมครับครับผมกิจกรรมเยอะแบบนี้นะครับเท่าที่ดำเนินโครงการมาเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เด็กๆเขามีความรู้ความเข้าใจในคำว่าปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงขนาดไหนครับ
ก็นำมาประยุกต์ใช้ เช่น ถ้าใน ในเรื่องของร้านค้าสหกรณ์
ครับ
เขาก็สามารถนำมาใช้ในการที่ว่าความมีเหตุผลในเรื่องหลักปรัชญาเศรษฐเศรษฐกิจพอเพียงต้องมีเหตุผลใช่ไหมคะ
อ๋อ การการจะใช้เงิน
การเลือกซื้อค่ะมีเหตุผลในการซื้อว่าจะต้องซื้อสินค้าชนิดไหนตัวเองจำเป็นแค่ไหน
ครับอืม ครับ
แล้วก็ซื้อได้ราคาที่ประหยัด ซึ่งถูกกว่าข้างนอก
ครับ
แล้วถ้าเงินเขาเหลือมันก็อยู่ในความพอประมาณ ก็เอาไปเก็บออมได้อีกนะคะแล้วก็หลังจากนั้นในหลักนี้เราก็มีเรื่องการเกษตร
ครับ อืมครับ
เด็กได้ปลูกผัก
ครับ
สามารถเอาไปปลูกในครอบครัว สามารถรับประทานได้เอง
ครับ
ถ้าเหลือก็แบ่งปัน ถ้ามากเกินนั้นก็ส่งขายในท้อง ท้องถิ่นในชุมชนใกล้ๆได้อะค่ะ
อืม ครับนี่ก็คือสิ่งที่เด็กๆเขาได้จากโครงการนี้นะครับกับคำว่าเศรษฐกิจพอเพียงนะครับในส่วนของปิดท้ายนะครับอยากให้คุณครูขวัญใจเนี่ยนะครับฝากถึงทางกรุงเทพมหานครหน่อยครับที่ส่งเสริมให้มีกิจกรรมดีๆแบบนี้เกิดขึ้นในโรงเรียนครับเชิญครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ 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 ค่ะสำหรับโครงการดีๆอย่างนี้นะคะก็ต้องขอบคุณท่านผู้อำนวยการสำนักการศึกษาท่านผู้ว่ากรุงเทพมหานครที่ได้จัดโครงการดีๆอย่างนี้ให้กับโรงเรียนในสังกัดกรุงเทพมหานครค่ะ
คุณครูขวัญใจครับเดี๋ยวผมจะต้องไปเจอกับน้องคนเก่งของที่นี่นะครับที่เขาดูแลสหกรณ์นี้
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ
น้องอะไรครับ
น้องพิมพ์ค่ะเชิญเลยค่ะเดี๋ยวพบกับน้องพิมพ์ค่ะ
น้องพิมพ์นะครับ ถ้าอย่างนั้น ได้ครับเดี๋ยวผมไปพบเจอกับน้องพิมพ์นะครับขอบคุณคุณครูขวัญใจมากครับ
ค่ะ ดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีทั้งสองคนเลยนะครับน้องพิมพ์หรือเปล่าครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
เอาแล้วนี่น้องอะไรเอ่ย
น้องเนเน่ค่ะ
น้องเนเน่อ๋อกำลังทำอะไรกันอยู่ครับ
กำลังตรวจเช็คสินค้าสต็อกอยู่ค่ะ
เช็ค สินค้าค่ะ
อ๋อไหนไหนพี่ขอดูหน่อยอ๋ออันนี้เป็นการเช็คสต็อกโอ้โหแล้วเขียนด้วยลายมืออย่างนี้เลยเหรอ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมโอ้โหเก่งมากเลยอ่ะงั้นเดี๋ยวคุยกับน้องพิมพ์ก่อนเลย
ค่ะ
นะถามถึงประโยชน์ที่น้องพิมพ์ได้จากการเข้าร่วมโครงการส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพของเด็กนักเรียนครับคืออะไรครับ
ก็ได้รับประโยชน์จากนี้ก็คือได้ฝึกการเรียนรู้การขายสินค้า การซื้อสินค้าจากสหกรณ์ค่ะนำไปปรับในใช้ชีวิตประจำวันได้
และสำหรับในส่วนของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเรามีการนำไปปรับใช้ยังไงบ้างครับ
ก็เวลาเราซื้อของเงี้ยค่ะ เราก็ต้องคิดทบทวนให้ดีว่าเราซื้อไปแล้วมันดีไหมเราซื้อไปไม่ใช่แบบซื้อแบบฟุ่มเฟือยซื้อไปแล้วมันมีประโยชน์ต่อเราไหมอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เอาละครับในส่วนของเอ่อการทำงานบ้างดีกว่าตอนนี้น้องพิมพ์มีตำแหน่งอะไรครับ
เป็นผู้จัดการสหกรณ์ร้านค้าค่ะ
โอ้โหจริงเหรอเป็นผู้จัดการเลยเหรอสวัสดีครับผู้จัดการครับอ่ะหน้าที่ของผู้จัดการเป็นไงบ้างครับ
ก็ คอยดูแลสมาชิกในสหกรณ์แล้วก็คอยตรวจงานต่างๆอะค่ะ
อืม อ๋ออ่ะแล้วน้องเนเน่ล่ะครับมีหน้าที่อะไรเอ่ย
เป็นฝ่ายสต็อกค่ะ
อ๋อเช็คสต็อกก็คือแล้วฝ่ายเช็คสต็อกนี่ต้องมีหน้าที่ทำอะไรบ้างครับ
ค่ะ ก็ตรวจเช็คสินค้า สินค้าหมดก็ลงมาเติม
ได้ข่าวมาว่าเก่งขนาดได้รางวัลมาด้วย
ค่ะ
ได้รางวัลอะไรมาครับ
ได้รางวัลเหรียญทองชนะเลิศโรงเรียนโครงการเสริมสร้างศักยภาพเด็กและเยาวชนเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีค่ะ
อันนี้เป็นในส่วนของสหกรณ์ถูกไหม
ค่ะ
ครับแล้วมีรางวัลอะไรอีกไหมครับ
ก็มีรางวัลจดบันทึกการประชุมและจดบันทึกบัญชีของสหกรณ์ค่ะ
ต่อไปครับผมจะพาคุณผู้ชมไปดูวิธีการดำเนินงานของสหกรณ์ออมทรัพย์กันบ้างดีกว่าครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับเรามาอยู่ในสหกรณ์ออมทรัพย์ครับแล้วผมก็มาอยู่กับน้องเบียร์นะครับซึ่งน้องเบียร์มีหน้าที่เป็นพนักงานฝ่ายบัญชีที่นี่นั่นเองครับสวัสดีครับน้องเบียร์ครับ
สวัสดีค่ะ
น้องเบียร์ถามก่อนเลยนะหน้าที่ของฝ่ายบัญชีต้องทำอะไรบ้างครับ
ก็คือก่อนอื่นนะคะจะให้น้องๆนะคะมาฝากเงินที่เคาน์เตอร์นี้ค่ะโดยเขียนใบฝากหรือใบถอนนะคะ
อืม อืม
แล้วก็จะเอาใบฝากหรือใบถอนนะคะไปลงในบัญชีเล่มใหญ่ค่ะ
โดยการจดบันทึก
ค่ะ
ด้วยลายมือหรือว่าใช้คอมพิวเตอร์ครับ
ด้วยลายมือค่ะ
อ๋ออันนี้เป็นการทำบัญชีแบบ original ดั้งเดิมเลยนะแล้วเป็นไงพอจดบันทึกเสร็จจะต้องมีการตรวจไหม
ตรวจค่ะ
ทำทำบ่อยแค่ไหนยังไงครับ
ก็เดือนละหนได้ค่ะ
สำหรับประโยชน์ที่คิดว่าได้จากโครงการนี้คืออะไรครับ
ค่ะก็คือ ใช้ในการคิดคำนวณเลขอะค่ะแล้วก็
อื ม
นำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ก็อย่างเช่น รู้จักอดออม
อืม
มีระเบียบวินัยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ใช้เงินพอประมาณไม่ใช้เงินเกินตัว
เอาละครับวันนี้ขอบคุณน้องเบียร์มากๆเลยนะที่มาแนะนำนะครับให้พี่ได้เห็นถึงความรู้ความสามารถที่มีในการบริหารจัดการธนาคารขอบคุณนะครับ
ค่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวต่อจากนี้นะครับเราจะไปดูสหกรณ์การเกษตรกันบ้างครับว่าเด็กๆนั้นเขาปลูกผักได้สวยงามแล้วก็ผลผลิตของเขาเนี่ยดีขนาดไหนครับ ตอนนี้นะครับผมก็มาอยู่ภายในสวนเกษตรเพื่อการเรียนรู้นะครับและข้างๆผมครับคือน้องแพรวครับที่จะทำหน้าที่คอยดูแลความเรียบร้อยของสวนเกษตรแห่งนี้นั่นเองครับสวัสดีครับน้องแพรว
สวัสดีค่ะ
อ่าน้องแพรวถามก่อนเลยคือกิจกรรมภายในสวนนี้มีอะไรบ้างครับ
ก็จะมีปลูกผักค่ะ แล้วก็จะมีเลี้ยงปลาค่ะ
อ่า อ๋อสองอย่าง
ค่ะ
แล้วผักมีผักอะไรบ้างครับ
ผักก็ส่วนมากก็จะมีผักบุ้งค่ะ ผักคะน้า
อืม
ก็จะเป็นผักสวนครัวหลาย ๆอย่าง
ทั้งหมดเลยที่เห็นอยู่ตรงนี้ถูกไหม
ค่ะ ค่ะ
แล้วปลาล่ะครับ
ปลาก็จะมีปลาดุกอย่างเดียวค่ะ
อ๋อทำไมถึงเป็นปลาดุกอย่างเดียวเป็นเพราะ
เพราะว่าปลาดุกจะเลี้ยงง่ายค่ะ แล้วก็โตไว
อ๋อดูแลง่ายโตไวด้วยนะครับสำหรับประโยชน์ที่ที่แพรวคิดว่าแพรวกับเพื่อนๆได้จากโครงการนี้คืออะไรครับ
ก็คือได้รู้ว่าวิธีการปลูกผักเป็นยังไง แล้วเราก็เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ
อืม อ๋อเอาไปใช้ยังไงบ้าง
ก็คือเราเอาไปปลูกผักกินเองอะค่ะ
เล่าพี่ฟังหน่อย
เพื่อ
อ๋อ
เพื่อ หารายได้ให้กับครอบครัวค่ะ
อ๋อเวลาผู้ปกครองมารับน้องๆนักเรียนก็ดูใครอยากจะซื้ออะไรก็ซื้อกลับไปรับประทานได้เลยที่บ้านเป็นผักปลอดสารพิษนะรับประทานแล้วก็อร่อยและสบายใจด้วยเอาละครับวันนี้นะครับขอบคุณน้องแพรมากๆเลยที่มาเป็นตัวแทนนะครับเพื่อนๆมาคุยกับพี่ให้พี่ได้เห็นว่าเฮ้ยพวกเราเนี่ยสามารถปลูกผักได้จริงๆนะแล้วก็ผลผลิตเนี่ยโอ้โหดูและน่ารับประทานทุกอย่างเลยนะครับขอบคุณมากเลยครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมครับจะเห็นได้เลยนะครับหลังจากวันนี้ที่เรามาติดตามโครงการดีๆโครงการนี้นะครับว่าเด็กนักเรียนที่นั้นมีความสุขนะครับที่พวกเขาได้เรียนรู้และได้พัฒนาศักยภาพของตัวเองครับทั้งในห้องเรียนและกิจกรรมต่างๆนอกห้องเรียนครับซึ่งทั้งหมดนี้นะครับเป็นโครงการตามพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครับที่ต้องการที่จะปลูกฝังนะครับให้เด็กๆนักเรียนและเยาวชนคนไทยนะครับได้รู้จักคำว่าเศรษฐกิจพอเพียงโดยที่โรงเรียนนะครับได้น้อมนำนำเอาหลักปรัชญานี้และมาปรับใช้มาบูรณาการผ่านกิจกรรมที่หลากหลายครับไม่ว่าจะเป็นสหกรณ์ร้านค้าสหกรณ์ออมทรัพย์หรือว่าสวนเกษตรเพื่อการเรียนรู้แห่งนี้นะครับและทั้งหมดนี้ครับคือความมุ่งมั่นตั้งใจของกรุงเทพมหานครที่ต้องการจะต่อยอดนะครับและพัฒนาศักยภาพของเด็กและเยาวชนในสังกัดกรุงเทพมหานครทุกคนให้มีชีวิตที่ดียิ่งขึ้นนั่นเองครับสำหรับวันนี้หมดเวลาของผมแล้วล่ะครับคุณผู้ชมสัปดาห์หน้าต้องกลับมาติดตามกันนะครับว่าผมจะพาคุณผู้ชมไปพบเจอกับโครงการดีๆโครงการใดของน้องๆนักเรียนโรงเรียนใดในสังกัดกรุงเทพมหานครสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ รักกรุงเทพร่วมสร้างกรุงเทพให้เป็นมหานครแห่งการเรียนรู้